แต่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  ฮัลโหลครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft ในช่อง Captainfty ไฮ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  เย่เย่เย่วันนี้เรามาเล่น Minecraft beta 1.16.10 นะครับ คราวที่แล้วเป็น 1.13 เนาะ ก็ถือว่าคราวที่แล้วเกินๆไว้เฉยๆกันละกัน หา diamond ไม่เจอ โอเค ผมขอมาตกแต่ง skin ก่อนกันละกัน skin สตีฟมัน อ่อนด้อยไปนะอ่ะเอานี้ดีไหม แอบ ก็แบบสวยดีเนาะมาหา skin กัน มีไหมมี เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้สวยสุดแล้วนะ ไม่สวย สวยไหมไม่สวยเนาะ ไม่ชอบอ่ะ อันนี้ก็หญิงไป นักบวช <laughs> นักบวชเลยอ่ะ เสื้อธรรมดาได้ไหมอ่ะเอาแวร์ เสื้อดำไม่เอาไม่สวย ผู้หญิงเหรอ ไม่เอาผมว่าอันเดิมมาดีละ นี่แหละ โอเค เอา bottom ที่ขานะครับ ทำไม skin ไม่โหลด เดี๋ยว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 ไม่ เออ เอาอันนี้ อันนี้ หา skin ดาวน์โหลดผมบอกแล้วไม่ใช่สายเติม เล่นสายฟรีมาตลอดนะครับ ทำไมไม่มีให้ดาวน์โหลดบ้างเลย มีแต่เติมแล้วเนี่ย <laughs> น่าเศร้า น่าเศร้าจริงๆกกน ใส่กกนอย่างเดียวไม่เอานะ น่าเกลียดไหม น่าเกลียดไปปะ อันนี้ก็โอเคนะสวย แค่นั้นแหละแล้วก็มา aware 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 จริงๆก็ได้เอ้ย อ๋อเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว aware fail to select item <laughs> เราแค่นี้ก็แล้วกันนะไม่เอาอะไรแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คาบักแล้วใช่ไหมเนี่ย Back item อะอยากได้ด้านหลังอะขอเป็นแบบถุงได้ไหมอะอยากได้ปีกอะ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 จื้อ <laughs> อะไรดีอะอันที่มันแบบดีๆอะที่แบบให้ดาวน์โหลดฟรีอะมีไหมโอ้ไม่เอานะขอฟรีหน่อยสิไม่มีให้ฟรีเลยเหรอโธ่มีไหมมีฟรีไหมไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มี face item เอาก็ได้ เกลียดจังทำไมบาง skin ก็ตลกตลก เดี๋ยวสร้าง skin เองเลยเอ้ย wear mask กัน อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับออกไปด้านนอกตอนนี้โควิดระบาดแตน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  medical mask แค่นี้แหละ โอเค เสร็จแล้ว สวยแล้ว โอเค ไป เราไป create กัน โอเคนะครับ โอเค ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ผมเล่นรุ่นเบต้า โอเค survival มา Captainfty อ่ะ โอเค เสร็จ normal เดี๋ยวก็พาไปที่พูดแบบเขาวที่แล้ว เดี๋ยวมีคนถาม ซีดหรอ ไม่เอา เราจะห้ามโกงนะครับ งั้น มาครับ ขอซีด get more pack โอ้ยอยากได้นะเอ้า ไป marketplace อีก โอ้โห อยากได้อ่ะพวกแบบช่างมันเถอะ ไม่เอากดดิ โอเค มาที่เกม ไป create เย้ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะเกิดกันที่ไหน ขอเกิดแล้วหยุดเจอถ้ำอ่ะ แบบถ้ำง่ายๆ แล้วก็แบบทางกว้างๆให้มีไม้เยอะๆ ไว้ตัดอ่ะ You can barter with Piglin โอเคนะครับ อย่าลืมไป add friend กับจาน FT บ้า ไม่ใช่ไป add friend กับจาน FTY สีที่พันเขียวบนนะครับ SAWTHPAN KEAWAUB KEAWAUBUL นะครับ ก็ไป search ใน Facebook นะครับอุ้ยได้ biome ที่เพิ่งดูมารูปเมื่อกี้เออเย้อู้อยากได้ biome อยากได้ biome อื่นอะไม่เป็นไร เอาดอกไม้ไป3ดอกก็แล้วกัน อุ้ยน้องหมา ฮะ What is this? เฮ้ย ทำไมมันเป็นทางเรียบอย่างเงี้ย คืออะไร ถ้ำใต้น้ำเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยถ้ำใต้น้ำเหรอ เฮ้ยน่ามาสร้างบ้านอยู่ในนี้นะ แบบคืนแรกอย่างเงี้ย คืนแรก ค่ำคืนแรก ค่ำคืนแรกเราต้องหาเมืองอยู่อ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว หาเมืองดีกว่า ไปเดินทางหาเมืองกัน เกือบตีหมาแล้ว คิดว่าแกะ มีหมาไหม อู้ เบอร์รี่ เย้ อุ้ยมีเบอร์รี่แล้ว <laughs> มีของกินแล้วเจ้าหนึ่ง ขี้เบอร์รี่ตัวเร็วนะ ขอทำได้ไหมเนาะไม่เอาเนาะอยากได้ทำอ่ะ <laughs> I want a cave cave แปลว่าทำนะครับท่านผู้ชม เอาได้ไหม ขอหน่อย ขอไม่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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ ตัวอะไร ขอเป็นแกะได้ไหม ไม่เอาไก่นะ ตัวอะไรเมื่อกี้ ตึกตึกตึก Entity 303 ว่ามันก็แค่เป็นเรื่องล้อเล่นนะครับ Entity อ่ะ เพราะว่ามันก็คือสัญญาณ Error เฉยๆ พวก 303 404 เนี่ย อย่าไปอะไรมากกับมัน ตอนนี้ไหมครับ เรารุ่นใหม่แล้วไม่มีนะครับ Entity เอาจริงเถอะที่เดินมาเนี่ย ไม่ได้เดินมาหาอะไร ตายไปก็คือไปเกิดใหม่นู่นเลย ขอค่าหน่อย เกิดอุบัติเหตุ ได้แล้ว อยากได้ถ้ำ แถวนี้ไม่มีถ้ำอ่ะ แถว อาหาร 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 ขอกินอาหารหน่อย อาหาร อาหาร อุ๊ย มือไปตบ มือไปตบ แซลมอนตัวใหญ่ใหญ่ มือไปตบ อุ๊ย ขอโทษ น่าจะเอามาให้หมานะเนี่ย น่าจะดีกว่าเดิม เราได้เจอไบโอม อันสุดแสนที่จะปกติไหม ปกติเนอะ โอ้ย ขอถ้ำหน่อย ขอพื้นที่โล่งๆ แล้วมีถ้ามีถ้ำข้างๆนะ มันจะดีมาก I wanna ถ้ำโอ้โห ขุดเลยมันเจอไบโดม ไบโอม น้องน้องน้องเดินมานี่ โอ้ยขอบคุณน้อง น้องทำให้เราเจอถ้ำนะครับ Did you want this or this? Nope. โอเค เจอถ้ำแล้วเนาะ โอเค เจอแล้วก็มา ตาม step ครับ ตัดไปชอบ skin นะ <laughs> ถูกใจ skin โอ้เนื้อ อาหาร หายไปหมดแล้ววู้ฮู้ฮู้อาหารหายไปหมดแล้วฮู้ฮู้ฮู้เอ้าแล้วเมื่อกี้ถ้ำนี่ใช่ไหม งงเลยถ้ำหาย ถ่ายห้าม แต่แดง นี่น่าจะเป็นที่อยู่สำหรับเราคืนแรกได้นะ น่าจะได้น่าจะนะน่าจะนะ ไม่อะผมว่า gravel มันเยอะไหม ผมว่าถ้าผมทุบมาเนี่ย มันจะต้องหล่นลง gravel ไม่สมควรเลยอะไม่สมควรอยู่ แถวนี้ไม่ควรอยู่ครับ ตรงนี้ไม่โอเค แล้วน้อง หยุดไปเกิดไกลนะเฮ้ย หยุดเลยน้อง น้องเขียว น้องทำไมน้องไม่กลัว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโอเค เจอถ้ำเจอถ้ำเจอถ้ำหนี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 มานี่ มานี่ มาทำตัวให้เป็นประโยชน์มา คีปมานี่ ถ้าจะระเบิดมานี่ มานี่ มานี่ ตามมา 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 มาทำตัวให้เป็นประโยชน์มา เออมานี่ โอเค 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 3 2 1อู้ <laughs> หรือเป็นเบอร์ทำไหนดีกว่ากัน ไม่รู้อ่ะ โอ้ยอาหารทำไหน ขอกินก่อนได้ไหม ขอกินก่อนนะ ขอโทษ อีมันต้องเอาเพื่อเอาชีวิตรอด ขอโทษนะน้อง น้องฟักทอง น้องฟักทอง เจอฟักทอง ฟักแฟงแกงปลาเย้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าน้องตายไปแล้ว เย่ได้ฟักทองแล้วหนึ่ง เอามากี่อันดี สอง สามก็แล้วกัน เอามาสามอัน พอเนาะ พอ โอเค อย่าวิ่งมาก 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 เดี๋ยวแตก ไม่เอา อย่าวิ่งมาก ตรงนี้ไหมที่เป็นถ้ำ ใช่ถ้ำไหม เฮ้ย ใช่ถ้ำที่เหมาะสมนะเนี่ย โอเค เจอของละ ตื้อดื้อดื้อดึน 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 ดึนดึน ดึน เอามาก่อนก็แล้วกัน แล้วก็เอาอันนี้มา อันนี้มา ได้แล้ว ขอขวานสามอันนะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่ขวานสิ pickaxe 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 โอเค ได้ pickaxe แล้ว แล้วก็เอามานี้อันนึง อันเดียวพอ ฮะ อึบ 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 ท่านผู้ชมมองเห็นไหม มองไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วย มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วใช่ไหม มา ต่อไปก็ได้เวลาหน้าที่ของเราแล้วนะครับ เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็ต้องขยายพื้นที่ ไม่ใช่ที่รกๆนะ <laughs> อาจจะไปกระทบ กระทั่งความคิดเห็นใครบางคนก็ได้นะ ใช่ จริงๆแล้วนะ เอาจริงๆบางคนก็แบบคิดว่าห้องอ่ะมันรกตามปกติ ใช่ปกติ แต่แบบบางทีอ่ะผู้ปกครองอ่ะเข้าใจไหม <laughs> ตลกอ่ะ บางทียิ่งพูดยิ่งหัวเราะ ขุดดินออกสิ ก็เนาะ ไป พร้อมไหม พร้อม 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 เราพร้อมออกผจญภัยกันแล้ว บ้า อุดตรงไหนดี อุดตรงไหนได้อุดไปก่อน อุด อุด โอเค อุดแล้ว อีกอันนึง เก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องมาทำอันนี้ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 2 ช่างมาเถอะ ผมเป็นคนที่คำนวณ ได้เตาเผา เอ้ย ไม่ เตาเผาไปอยู่ด้านบน มันคืออะไร เอามาวางดีๆ สะดุ้งเลยเตาเผาไปอยู่ด้านบน มานะ ต่อไปเราจะมาขุดถ่านกันต่อในแกนักเรียน โอเคเนาะ มันก็คือเป็นเบสิกอะเนาะ ต่อไป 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 ไป ไปต่อ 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 โอเค ไปต่อ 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 ไปต่อเรื่อยๆครับ นี่ด้านล่างเนี่ยมาทำเป็น เตาเผาอัตโนมัติดีไหม เดี๋ยวเก็บห้องนี้ไว้เนาะ ก็มันให้เราห้องเราอะไม่ใช่ขุดไปเจออีกถ้ำหนึ่งนะ มันคือพีคของพีคเลยนะ ถ้าจุด ขุดถ่านไปเจอแร่อย่างเงี้ย โอ้โห พีคของพีคกับปกติมันก็ไม่ใช่ไง อันนี้คือปกตินะ ขึ้นไงดี ไม่ขึ้นอีก โอ้ย ขอหน่อยสิอ่ะ ขอต่อขึ้นธรรมดาได้ไหม ปิด ปิด <laughs> ปิดไปเลย ไม่ต้องสนใจ monster เกิดมันก็เรื่องของ monster แต่นี่คือผม Captainfty วู้ฮู้ ปาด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 า เอ้ย ดิน เดี๋ยว ขอดินได้ไหม ขอดินหน่อยฮะ ขอดินหน่อยฮะ เราต้องการดินสองอันอะเอาขุดขยะเลยสิ ถ้าอยากได้ดินขุดไปเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะต้องใหญ่ๆเนาะจะเรียกว่าบ้านดีไหม ช่างมันเถอะ ก็ทำทำไปเถอะ เพื่อที่เหมือนเป็นพักพิงที่อยู่อาศัยนะครับ เฮ้ย หินชุดหนึ่งแล้วเหรอ ตกใจ เดี๋ยวขอโทษ ตกใจ เผาต่อเนาะ อีกอันนึง ดินสองอัน ตืดๆได้แล้วจบ ปลูกแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไร เรากินเบอร์รี่กันก่อนก็แล้วกัน มันคุ้มสุดละ ไม่แน่เกิดหมดแล้ว ไม้หมด ส่วนเราไม้หมดอ่ะ มืดยังเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งที่ควรทำไว้ก่อนก็คือ ไป เราพร้อมไปบุกกัน คือถ้าตายของก็คือหายแล้วก็เริ่มใหม่นะ น้อง ท่านผู้ชมเห็นผมเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ย หยุดนะ อย่าระเบิดนะ อย่าคิดนะ ได้ gunpowder ด้วยขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย เอาอย่างนี้ ในเมื่อน้องคีฟนะครับ อยากให้ผมลงมา เนาะ โอเคไปเรามาทำห้องด้านล่างกันเลย ทำไว้ทำไม ไม่รู้ทำไว้ก่อน ห้องทดลองลับใต้ดินอย่างเงี้ย แจ่ม มาก เอาเป็นตึ๊บ ตึ๊บ ให้มันมีก่อนบอกหนึ่ง แล้วด้านในเนี้ยเนี่ยเราก็จะมีหินใช่ไหม ก็หินเนี่ยไปโปะตรงนี้ ขอต่อขึ้นก่อนได้ไหมอะ ต่อขึ้นวันนี้เรามาสร้างกระต๊อบ ที่พิงหัวก่อนดีไหม จะเรียกว่าที่พิงหัวก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะอ่าฮะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆอ่าฮะอ่าฮะ ลงไปอีก อยู่เท่าไหร่5เหรอ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่5เห็นพิกัด54 54 54 54เห็นพิกัดไหมครับ ด้านมุมขวา54ใช่ไหม แล้วก็ต้องเหยียบไปเนี่ย54 54 53 53 53 53 53 53นะครับ โอเค โอเค นี่ไงได้แล้ว เราสร้างห้องชั่วคราวนะครับ แต่มันก็จะอยู่กับเราไปถาวรตอน เนาะ คิดว่ามันจะอยู่ถาวรไหมผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ถาวร ขี้เกียจผม <laughs> โอเค ไป เราลงมาปักทอสนะครับ ไม่ใช่ลงไปปุ๊บเจอ เอ้า ทอสก็อยู่ในตัว โถ ผมไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวบางคนงงไง เฮ้ย เป็นตลกอ่ะ อุดจบ พังแน่เลย pickaxe ไม่เลย ไม่ อย่าเพิ่งพัง ขอขุดให้เสร็จก่อน เหลือไว้อีกนิดนึง เหลือไว้ทำไม ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ ขอ pickaxe เรา โอ้ มา ทำใหม่เลยก็แล้วกัน pickaxe เดี๋ยวเราจะได้ออกไปตัดไม้กัน 3 4 ห้องด้านบนเนี่ยมันเท่าไหร่อะ ลงมาเนี่ย อันนี้คือถึงทางที่ผมใช่ไหม แล้วก็ เราเนี่ยเดินไปอีก2ถูกไหม เดินไปอีก2แล้วอันนั้นก็เดินไปอีก2โอเค ต่อไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ย หา1 2 3อือฮะ แล้วก็1 2 3กว้างเท่าห้องด้านล่างยัง กว้างเท่าอย่างกว้างแล้วเนาะ ปักทอดไว้กลางห้องดีกว่า อันนี้ปักไม่คุ้ม ปักตรงนี้ไว้ดีกว่า ผมว่าถ้าจะปักสองอันเนี่ย ปักให้ตรงนี้กับตรงนี้ คุ้มกว่าไหม ใช่ คุ้มกว่า โอเค หล่นมาแล้ว ไม่เคยเดาผิด ก็เดาถูกไง แน่ รู้ว่าจะทำอะไร รู้ว่าจะเล่น โอเค มา เรามาประดิษฐานตรงนี้ก่อน ก็แล้วกัน คือผมไม่มี auto jump ไง คือเปิดได้ รู้ว่าเปิดได้ ไม่ น้องอีกแล้ว อย่าให้น้องเข้ามา ไม่ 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 ตีแล้วห่อ ตีแล้วออก โอ้ gunpowder ถามจริง gunpowder เนี่ย ไปเอาที่ทำ TNT นะครับ เดี๋ยวค่อยแชร์กันแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวค่อยแชร์ เดี๋ยวค่อยแชร์ โอเค นี่นะครับ คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้ ด้านล่างเป็นห้องด้านล่าง เอาไปทำ ด้านล่างเป็นห้องด้านล่างอยู่แล้วไหม ด้านล่างเนี่ย เราเอาไว้ทำอะไรดีอะ พอ ช่างมาเถอะ เอาทำขวานมาก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้อะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ทำเตาเผาอีกอันนึง เหรอ ด้านล่างเอาเป็นห้องเผาดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรด ดีไหม ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยอัพ เนี่ย น่า ห้องมันแคบไปไหม รู้สึกมันแคบไปนะ ผมอยากขยายอะ ไม่รู้อะ คือเซนส์มันบอกให้ขยายก็ <laughs> เสียวไง เสียวแบบอยู่ดีก็ skeleton ยิงมาปั้ง ไม่เอา กลัว เรายังสู้กับมันไม่ได้นะ กับสเกลเนี่ย โอเค แบบไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ขุดขยายเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเนาะ ด้านบนหนึ่ง ด้านล่างก็ต้องหนึ่ง นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เย่เพราะว่าเวลากดกระดิ่งเนี่ย มันจะแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะ โอเค คืออย่างแรกเนี่ย ถ้าเราวางเตาเผาไว้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ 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 วางหีบไว้สอง วางไอ้นี่ไว้หนึ่ง hopper เตาเผา มีบางคนถามว่าผมกำลังจะทำอะไร อ๋อ โอเค น่าจะดีแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าผมเหยียบขึ้นอีกหนึ่งไว้ตรงนี้เนี่ย hopper มันดูดไปมันก็จะไปชนด้านบนใช่ไหม ฉะนั้นเราลงล่างดีกว่านะ เฮ้ย ถ้าจะขยายลงล่างอีกหนึ่งมันน่าจะโอเคนะ สำหรับผมนะ hopper ลงล่างหนึ่งดีไหม เปลืองเหล็กอะตึ๊บตึ๊บคือเวลาเราจะมาเอาของเราก็มาตรงนี้ไหม ผมว่าผมทำสแลบดีกว่า มันจะได้เปิดของได้ ประมาณหนึ่ง เผาหิน มีคนถามว่าเผาหินไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้สโตนนะครับ โอเค ระหว่างที่เขาเผาหินนะครับ เราก็จะไปกินน้องเบอร์รี่ sweet berry นะครับ ทำไมต้องนะครับ <laughs> ตลกอ่ะ เวลาพูดนะครับอะนะครับ นี่ไงโตแล้วน้องน่ารัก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  ได้อย่างสามอัน ขอสามอัน สามอันพอ เปลือง ช่างมันเถอะ รวยครับ รวย เพราะว่าเดี๋ยวชีวิตเราก็จะดีขึ้นเองเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็อย่านะ เกือบหลุดแล้ว ไม่เราเอาให้มันตุงๆหน่อยตุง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 ตรงตรงแน่ คิดอะไร รู้นะ คิดอะไร ประมาณสแลบ ปึ๊บ ตึ๊บ เนียนไหมเนียนเนาะ จะได้เปิดกล่องได้ โอเค สวยแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ ขยายห้อง ตั้งชื่อคลิปว่าอะไร เดี๋ยวก็รู้ครับ ตั้งชื่อคลิปอะ โอเค มา เรามาจบคลิปกันแบบคลิปที่แล้วกันดีกว่า อย่าได้เนอะ โอ้โห โอ้โห ภาคนี้นะครับ ก็สนุกมาก ใช่ วิดีโอนี้ The person ดีดีดีถอยหลัง ถอยหลัง อู้น้องเบอร์รี่ น้อง เดี๋ยว ถอยหลัง น้องเบอร์รี่ เก็บน้องเบอร์รี่ก่อน เก็บน้อง เก็บน้อง เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ เก็บได้ไหม ไม่ได้ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมใส่แมส แล้วก็อย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ เวลาไปไหนก็กลับมาอาบน้ำเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่ผมจะได้ลงจากที่ไม่ได้ลงมานาน เลยจริงๆ คลิปนี้เป็น EP 1ไหม EP 1ก็แล้วกัน ไม่ตัดต่อ เดี๋ยวมีคนถามว่าคลิปที่แล้วทำไมเป็นเกินอะไร ช่างมันเถอะ ไม่ต้องสงสัยอะไรนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมให้เพื่อนตัดต่อแต่เพื่อนเขาไม่ว่างอะไรไม่ว่างเลย เลยคลิปที่แล้วก็ว่าจะเป็นเกินดูแค่เขาตัดต่อนะครับ โอเค ตรงตรงตรง โอเค ซ้าย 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 ตรง ซ้าย ซ้าย โอ้โห เดินยากมาก อันนี้ก็จะเป็นเตาเผาธรรมดาของเรานะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ผมคิดว่าเราจะต้องไปลุยเหมืองกันแล้วพรุ่งนี้ งั้นคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เตือนหลายรอบแล้วนะ เย่เย่เย่ไป เราไปกันเลย อย่างนั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี บ๊ายบาย